ต้นนี้เป็นเปราะด่างนะคะ สวยมากขึ้นมาอีก2ใบแล้ว จากใบเขียวๆนะคะนึกว่าจะไม่สวยขนาดนี้นะดูโผล่ขึ้นมา2ใบอย่างสวยเลยใบใหญ่ด้วยนะคะ ใบเดิมที่อยู่กับเรามันจะเป็นใบเล็กๆใบนี้นะคะ นึกว่าจะไม่สวยดูสิเขาขึ้นมานี่อย่างสวยนะคะแบ่งให้ลูกค้าไปหลายต้นแล้วนะคะต้นนี้เก็บไว้ทำพันธุ์ แต่จริงๆก็แตกออกมา2หน่อแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหม ไม่ได้เลี้ยงยากเลยนะคะเป็นไม้ประเภทว่านนะสามารถแก้ลมพิษได้ด้วยนะคะ ใบของเขาอ่ะ เป็นสมุนไพรนะคะสรรพคุณทางยาเป็นสมุนไพรหลายชนิดเลยใช้ทาก็ได้นะคะใช้รับประทานก็ได้นะท้องอืดท้องเฟ้อ ได้หมดเลยนะคะ เปราะเป็นไม้ประเภทว่านนะคะ แต่ถ้าด่างนี่ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ไม่ด่างนะคะ และก็มาต้นนี้นะคะกวักมรกตด่างอันนี้แยกหน่อเขาออกมาไว้นะคะ ขึ้นมาด่างสวยมากเราต้องแยกไว้นะคะสวยๆต้องแยกออกมาส่วนขี้เหร่ก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ นี่หลงรักเลย อันนี้เป็นต้นแม่นะคะนี่ต้นแม่ มาด้วยกันนะคะพี่น้องกัน แตกออกมาเห็นไหมคะว่าแตกต่าง ถ้ามีความสวยแล้วเราก็ต้องแยกออกไปนี่ก็ต้นแหย่แย้นะคะแยกไว้หลายต้นเลย อันนี้แอบแฝงนะคะแอบแฝงแต่เขาไม่ทำร้ายต้นไม้นะคะปล่อยไว้ได้นะไม่เหมือนเจ้าหนอนนะ แอบแฝง แม่เป้ง <laughs> แล้วก็ มาดูนี่นะคะต้นแหย่แย้นะคะ เรา ขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยนะสายมูนะคะถ้าคนไหนสนใจนะ ไม่รู้ดูยังไงสอบถามมาได้นะคะเดี๋ยวจะสอนวิธีดูให้ชำนาญค่ะ เดี๋ยวผู้ชำนาญ บอกวิธีดูให้นะคะแต่ถ้าตาดีได้ตาร้ายเสียมองปุ๊บเห็นปั๊บเลยนะคะ ถ้ามีวาสนาจริงๆอะถ้ามองแล้วก็จะเห็นเป็นเลขเลยนะคะขึ้นมาอย่างนี้เลย ต้นนี้สวยนะคะพร้อมมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ มีพร้อมแบ่งปันนะคะ ต้นแหย่แย้ค่ะ ถัดมานะคะโชคเก้าชั้น นี่ ด่างสวยเลยต้นนี้คือจักราดยกยอดไปแล้วนะคะแล้วแตกมาใหม่2ยอดนะคะ สีสัน นี่นะคะ สวยมาก สองหน่อนะคะ แตกมาสองหน่อนี่คือสีธรรมชาตินะคะ ไม่มีการสาดสีใส่นะคะ ออกชมพูแล้วนะ ชมพูมาแล้ว ชมพูมาแล้ว นี่ก็พร้อมที่จะแยกหน่อแยกกอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าสวยก็จะเอามาโชว์อีกทีนึงนะคะ หน่อสวยมาก สีเขาก็สวย แล้วก็มากวักใบโพธิ์ด่างเหลืองนะคะ ต้นนี้เป็นต้นเล็กนะ ที่เขายังเหลืองไม่มากนี่ก็คือต้องรอได้ฟอร์มนะคะ เดี๋ยวจะเหลืองมาชัด แล้วก็นี่ โพน้ำเงิน ขยายไว้นะคะ แยกไว้กำลังแตกใบแตกหน่อมาเรื่อยๆนะคะ กำลังฟอร์มสวยเลย มาฝั่งบอนสีกันมั่งนะคะ อ้าว ใบหาย อ้าว หาผู้ร้ายด่วนเลยนะคะ ผู้ร้ายนี่ ผู้ร้ายอยู่ตรงนี้ อือหือ เจ็บใจจริงๆ โยนออกนอกรั้วอีกแล้ว อิ่มหนำสำราญเลยนะเธอ ไป อัญเชิญออกนอกรั้วเลยค่ะ